ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ในงานไหว้ครูประจำปีของท่านทุกปี ท่านจะทำการเป่ายันต์เกราะเพชรให้แก่ลูกศิษย์และผู้เคารพนับถือปีละหน และผู้ที่ได้รับการเป่ายันต์เกราะเพชรแล้ว ไม่ต้องมาเป่าอีก และถ้าเป่าแล้วจะไปทำให้เสื่อมลง จะมาเป่าอีกก็ไม่ได้ผล และปีใดที่มีวันเสาร์ห้า อันเป็นวันแข็งในการทำพิธี ท่านก็จะเริ่มในวันนั้น ด้วยซึ่งผู้คนจะล้นหลามมาก เพราะต่างรู้ในด้านพุทธคุณ วัตถุประสงค์ในการเป่ายันต์เกราะเพชรนี้ หลวงพ่อได้อธิบายว่า เพื่อให้ยันนี้เข้าไปสถิตอยู่ในตัวของผู้ที่ต้องการ ตรงบริเวณหน้าผาก ให้ปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง ถ้าเป็นหญิงมีลูกในครรภ์ ตอนได้รับการเป่ายันจากหลวงพ่อแล้ว ลูกที่เกิดออกมาก็จะมียันเกราะเพชรติดออกมาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เรื่องผู้ที่ได้รับการเป่ายันแล้ว สามารถติดตัวไปจนวันตายนั้น มีเรื่องยืนยันถึงตัวบุคคลได้คือ หม่อมเจ้าโฆสิต ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อปานมาก และก็ได้รับการเป่ายันจากหลวงพ่อปาน ต่อมาได้สิ้นชีพที่ตักใส เมื่อได้รับพระราชทานเพลิงศพแล้ว ทางญาติพี่น้องเก็บอัฐิ ปรากฏว่าอัฐิที่เป็นส่วนหน้าผาก มีรอยยันเกราะเพชรอยู่เห็นได้ชัดเจน ทำให้หม่อมเจ้านภากาศภานุมาตรผู้น้องถึงกับตะลึง และต่อมาก็ได้รับการเป่ายันเกราะเพชรอีกผู้หนึ่ง นายประทุมทรงไตร เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1 ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา ซึ่งมารดาของนายประทุมได้รับการเป่ายันจากหลวงพ่อปาน ในขณะที่มารดานายประทุมตั้งท้องนายประทุมอยู่นั้น เมื่อนายประทุมเกิดมา ปรากฏว่ามียันเกราะเพชรติดอยู่ที่หัว เมื่อโตขึ้นมา ยันที่เคยเห็นชัดเจน ก็ค่อยๆเลือนไปบ้าง ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ได้เผาศพวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2545 ปรากฏมียันเกราะเพชรติดอยู่ที่กระดูกหน้าผากอย่างชัดเจน